คำเตือน เนื้อหานี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง และเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น
หากมีคำไม่สุภาพหรือทำให้ไม่พอใจ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ผมขอโทษ
เฮ้ว่าไงพวกเราสบายดีกันอยู่ไหม หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีนะ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาขยี้เรื่องราวของเครื่องจักรที่เห็นกันจนชินตา แต่เชื่อพี่เถอะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่เคยรู้ความลับที่ซ่อนอยู่ในตัวมัน ไอ้เจ้าอสุรกายสองหน้าแห่งโลกก่อสร้าง รถตักหน้าขุดหลัง หรือที่เรียกกันติดปากว่า Backhoe นั่นแหละ เปิดเรื่องมาขอถามกันตรงๆเลย รู้กันหรือเปล่าว่าไอ้รถล้อโตๆหนักเป็นตันๆแบบนี้เนี่ย มันมีท่าไม้ตายลับที่ทำให้ตัวมันเองสามารถเดินข้ามคูน้ำข้ามลมได้ โดยที่ไม่ต้องใช้สะพาน ไม่ต้องใช้สลิง ไม่ต้องมีใครช่วย อยากรู้คำตอบแล้วล่ะสิ หืมถ้าอยากรู้ต้องอยู่ด้วยกันให้จบนะ เพราะเคล็ดวิชาระดับปรมาจารย์เนี่ยผมจะเฉลยให้ฟังตอนท้ายสุดเท่านั้น ห้ามพลาดเด็ดขาด แต่ก่อนที่เราจะไปถึงท่าไม้ตายสุดยอดนั่น เราต้องย้อนกลับไปดูจุดกำเนิดของมันก่อน ว่าไอ้เจ้าอสูรตัวนี้มันถือกำเนิดขึ้นมาได้ยังไง มา เรามานั่ง time machine ย้อนอดีตกันหน่อย ไปสู่ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ยุคที่โลกเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง และความต้องการที่จะสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ มันคือยุคที่โลกต้องการอาวุธก่อสร้างชิ้นใหม่ที่ทรงพลัง และต้องพลิกเกมได้ คุณลองนึกภาพตามนะ สมัยตอนเนี่ย ถ้าจะขุดดินแล้วต้องตักดินไปทิ้ง โหแม่งโคตรจะวุ่นวายเลย ต้องใช้รถสองคัน มีรถขุดคันหนึ่ง แล้วก็ต้องมีรถตักอีกคันหนึ่ง คิดดูดิ เปลืองทั้งเงินค่ารถ เปลืองทั้งเวลาขนย้าย จนกระทั่งมีคนหัวใส คิดไอเดียสุดอัจฉริยะขึ้นมาว่า เฮ้ย แล้วทำไมเราไม่จับไอ้สองอย่างเนี่ยมารวมกันในร่างเดียวซะเลยล่ะวะ ให้มันกลายเป็นสัตว์ประหลาดพันธุ์ใหม่ที่ทำได้ทุกอย่างในตัวเดียวไปเลย แล้วสงครามการสร้างตำนานก็ระเบิดขึ้น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีคนจดสิทธิบัตรไอเดียแขนขุดไฮดรอลิก แต่นั่นมันแค่จุดเริ่มต้น จุดเปลี่ยนของจริงมันอยู่ที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ที่ฝั่งอังกฤษ ชายที่ชื่อโจเซฟ ซีเรียลแบมฟอร์ด หรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อ JCB นั่นแหละ ปิ๊งไอเดียเอาแขนขุดไปติดท้ายรถแทรกเตอร์ บูม กำเนิด JCB เอ็ม เค วัน แต่สงครามยังไม่จบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฝั่งอเมริกาก็เอาคืน บริษัท Case ตบโต๊ะดังปัง แล้วส่งรุ่น สามสองศูนย์ ออกมาสู่ตลาด เป็นรถตักหน้าขุดหลังคันแรกของโลกที่ผลิตแบบครบวงจรจากโรงงานจริง ๆ ไม่ใช่แค่ของดัดแปลงอีกต่อไป และนั่นคือจุดกำเนิดของตำนาน แต่ประวัติศาสตร์ก็เรื่องหนึ่ง ทีนี้ถึงเวลาที่เราจะมาลงลึกชำแหละพละกำลังอันโหดเหี้ยมของมันกันแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าในร่างกายของไอ้เจ้าอสูรตัวนี้ มันซ่อนอาวุธอะไรไว้บ้าง นิยามของมันง่าย ๆ เลยนะ มันคือมีดพับสวิตช์แห่งวงการก่อสร้าง ชัดๆ มันคือการรวมร่างของรถแทรกเตอร์ รถตัก แล้วก็รถขุดให้อยู่ใน body เดียวกัน เป็นเครื่องจักรที่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริง ๆ ครบเครื่องในคันเดียว หัวใจของมันคือเครื่องยนต์ดีเซลที่คำรามลั่น ด้วยพลังที่มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าผู้ได้เห็นภาพนะ นั่นมันแรงพอๆกับรถสปอร์ตบางคันเลยนะเว้ย เสียงของมันตอนทำงานนี่เหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังโกรธจัด จนแผ่นดินต้องสะเทือน แล้วนี่คือพลังจากขากรรไกรด้านหน้าของมัน แรงนัดที่มากถึง หกพัน กิโลกรัมแรง นึกภาพตามนะ นั่นคือพลังที่มากพอจะยกช้างตัวเล็กๆ ได้ทั้งตัวสบายๆ พวกตอไม้หรือก้อนหินใหญ่ ๆ นี่นะ บอกเลยว่าเป็นแค่ของว่างสำหรับมันเท่านั้นแหละ แล้วมาดูกรงเล็บที่ซ่อนอยู่ด้านหลังกันบ้าง แขนขุดของมันสามารถยืดออกไป แล้วขุดลึกลงไปในพื้นโลกได้มากกว่า หก เมตร ลึกพอที่จะขุดหาความลับดำมืด หรืออาจจะเจอบ่อน้ำมันก็ได้ใครจะไปรู้ ที่เด็ดกว่านั้นคือมันมีสไตล์การต่อสู้อยู่สองสำนักหลักๆ สำนักอังกฤษหรือ Side Shift พวกนี้มาสายพลิ้ว แขนขุดของมันสไลด์ซ้ายขวาได้ทำให้ขุดแนบชิดกำแพง หรือทำงานในที่แคบๆได้แบบเป๊ะๆ ส่วนสำนักอเมริกาหรือ Center Pivot นี่มาสาย Power แขนมันถูกล็อกตายตรงกลางเป๊ะๆ เน้นความมั่นคงแข็งแกร่ง ถ้าต้องเจอกับดินแข็งๆ หรือหินผาต้องสายนี้เท่านั้น มันคือความคล่องตัวปะทะพลังทำลายล้างล้วนๆ คุณล่ะชอบสายไหน เอาล่ะ ทฤษฎีพอแล้ว เราชำแหละเครื่องในมันมาพอสมควร ถึงเวลาไปดูท่าไม้ตายของมันในสนามจริงกันบ้าง ว่าไอสัตว์ประหลาดตัวนี้มันทำเรื่องบ้าๆอะไรในสนามรบแห่งการก่อสร้างได้บ้าง ไปดูกัน ความสุดยอดของมันเนี่ยทำให้ในประเทศอังกฤษกับอินเดียคำว่า JCB ไม่ใช่แค่ชื่อยี่ห้ออีกต่อไป แต่มันถูกบรรจุในพจนานุกรมให้เป็นคำกริยาที่แปลว่าขุดไปแล้ว คิดดูละกันว่ามันเป็นตำนานขนาดไหน เหมือนที่เราเรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่ามาม่า หรือเรียกผงซักฟอกว่าแฟบนั่นแหละ มันคือที่สุดแล้ว และนี่คือการโชว์พาวที่บ้าคลั่งที่สุดใน สาม โลก ลองนึกภาพรถเหล็กหนักเป็นตันๆ ใช้แขนของมันเองยันตัวเองให้ลอยขึ้นจากพื้นแล้วเต้นระบำ ใช่ คุณฟังไม่ผิด มันเต้นได้ มันคือบัลเล่ของเครื่องจักรกล เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าระบบไฮดรอลิกของข้าแข็งแกร่งและแม่นยำขนาดไหน ไม่มีใครเทียบได้ แล้วใครจะไปเชื่อว่าไอ้รถตักหน้าขุดหลังเนี่ยนะ จะซิ่งได้ แต่มันมีอยู่จริง เจ้า JCB จี ที ที่บ้าพอจะยัดเครื่อง วี แปด ของ Chevrolet เข้าไปทำสถิติโลกด้วยความเร็ว ฟังดีๆนะ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่มันรถก่อสร้างหรือรถแข่งวะเนี่ย เร็วกว่ารถเก๋งบางคันบนถนนอีกนะเว้ย บ้าไปแล้ว ยังไม่หมด ความเป็นมีดพับสวิสของมันคือการแปลงร่างได้ แค่เปลี่ยนหัวต่อ ภายในไม่กี่นาที จากรถขุดมันกลายเป็นค้อนยักษ์ไฮดรอลิกสำหรับทุบคอนกรีต แปลงร่างอีกทีเป็นสว่านขนาดมหึมาสำหรับเจาะทะลวงโลก หรือกลายเป็นกรงเล็บเหล็กสำหรับคีบซุง มันเป็นได้ทุกอย่างที่หน้างานต้องการ สุดยอดจริง ๆ เอาละ ถึงตรงนี้ยังไหวกันอยู่ไหมวัยรุ่น หายใจเข้าลึกๆ เพราะนี่คือช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย ความลับที่ผมทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นกำลังจะถูกเปิดโปงนับบัดนี้ คำถามเดิมกลับมาอีกครั้ง ไอ้เจ้าอสูรกายเหล็ก หนักหลายตันตัวนี้ มันเดินข้ามคูน้ำที่ไม่มีสะพานพาดผ่าน ได้ด้วยตัวของมันเองได้อย่างไร ตั้งใจฟังให้ดี นี่คือเคล็ดวิชาของปรมาจารย์ หนึ่ง. มันจะยืดบุ้งกีตักด้านหน้าออกไป เหมือนยื่นมือไปเกาะขอบสางตรงข้าม แล้วปักจิกลงไปในดินให้แน่นที่สุด สอง. มันจะกางขาค้ำยันด้านหลังออก สร้างฐานที่มั่นคงเหมือนนักมวยปล้ำที่กำลังจะตั้งการ์ด และ สาม. นี่คือทีเด็ด มันจะใช้แขนขุดด้านหลังนี่แหละ จิกลงบนพื้นแล้วดันตัวเองไปข้างหน้า แล้วก็ดึง ค่อยๆ กระดึบกระดึบ เคลื่อนที่ข้ามช่องว่างไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง หัวใจสำคัญของท่านี้ก็คือมันไม่ได้ใช้ล้อเลยแม้แต่นิดเดียว มันใช้แขนและขาของมันเอง เพื่อเอาชนะอุปสรรคที่ยานพาหนะติดล้อทั่วไปไม่มีวันทำได้ นี่ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่มันคือสัตว์ร้ายที่วิวัฒนาการตัวเองเพื่อเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ และนี่คือบทสรุปของมัน มันคือราชันผู้ไร้พ่ายแห่งไซต์ก่อสร้าง เป็นสุดยอดเครื่องมืออเนกประสงค์ ที่รวมทั้งพละกำลัง ความยืดหยุ่น และความคล่องตัว เอาไว้ในร่างเดียว แต่เรื่องเรายังไม่จบ ในยุคที่ทุกอย่างกำลังจะกลายเป็นไฟฟ้า รถขุดพลังงานไฟฟ้าก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว มันเลยมีคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดว่า อสูรกายรุ่นต่อไปที่เงียบกว่า และอาจจะฉลาดกว่า มันจะมีความลับอะไรใหม่ๆ มาทำให้พวกเราต้องทึ่งกันอีก ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไง พิมพ์บอกกันหน่อยสิ อยากรู้เหมือนกันว่าคิดยังไง